สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยแล้ว
ไอ้แล้ว
มา
มา
กอดหน่อย
กอดหน่อย
เออ
เออเอา
อัน
อันประกอบตัวเองก่อนเดี๋ยว
อ่า
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อจะบินไปหาน้องต่อนะครับ
ผม
ครับผม
ก็จะบิน
เดี๋ยวพ่อจะบินไปหาน้องต่อนะครับ
ได้ก่อน
ได้กรอบ
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อพวกกันเนี่ยกะ
พ่อกำลังจะ
พ่อกำลังจะหนีคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ
ก็แปลงคอม
ก็แปลงคอมนี่ลูกนี่
นี่
นี่
ไปน้องต่อ
ไปน้องต่อมาเล่นที่ฝั่งนะครับ
นี่ไง
นี่ไงของน้องต่อนี่ไง